ครับผม สวัสดีครับ มากอบๆมาอีกแล้วครับมื้อนี้ มากินข้าวปลาครับมื้อนี้ น้ำไม่ต้องแรง
มาเด้อครับ
ครับผม กินข้าวเช้านำกันนะครับผม ก่อนที่ไปเก็บเห็ดกันต่อ ขึ้นมาแต่เช้าแล้วล่ะครับ กินข้าว ถอดหมวกไม่ได้ถอดหมวก
ว่าไปถ่ายคลิปเก็บเห็ดมื้อ
เฮ็ดอะไร
หมอเขาเอาเมื่อวานเนาะ
จกนอนหน่อยไว้นะ
แม่น
ได้ยังกินไหน
ลาบเนี่ยกับแจ่ว
ลาบเนื้อ นี่ก็ส้มเนื้อ
กับปลาแห้งครับกับปิ้งไก่
สงสัยเพิ่นอยากกินน้ำ เรายังไงเนาะ
<laughs> ซิมซื้อหรอข้างนี้ครับ <laughs> ข้างนี้ซิมซื้อหรอครับ
ได้ตกแล้วได้ตกแล้ว <laughs> ป่า บรรยากาศดีๆครับมื้อนี้
กล้วยอันนี้มันจะติดทะเลาะนี่ฟ้อง มันอ่อนเนาะอ่อน
มาหนึ่ง หนึ่งสอง
จ้าสวัสดีจ้า พาพี่น้องมาหาเห็ดเด้มื้อนี้ ก็สิได้พ่อปนอยู่ดอกหาเบิ่งก่อน
ครับสวัสดี เอาไว้
จ้าสวัสดีจ้า พาพี่น้องมาหาเห็ดเด้มื้อนี้ ว่าสิได้บ่มื้อนี้ ฮอดป่ามันแล้วนี่หามันก่อนเด้อบาดนี้
บ่ว่าเห็นแล้วจังซี่ไหมเห็นแล้วเดี๋ยวนี้จังซี่นะ
โอ้เห็นแล้วนี่
อย่าฟ้าวเอาไว้สวัสดีไหม
เอาไหม นี่ดีดอกหน่อย
เออ
เอาเห็ดจังนี่เนาะ จ้าสวัสดีจ้า พาพี่น้องมาเก็บเห็ดเด้มื้อนี้ เห็นแล้วเด้นี่
เอาไว้มันบ่ต่อเนื่อง
<laughs>
เออ
จ้าสวัสดีจ้าพาพี่น้องมาเก็บเห็ดเด้มื้อนี้เห็นแล้วเด้นี่ นั่งลงนี่
เอาบ่ต้องว่านั่งลงก็ได้ เอาไว้เออหนึ่งสอง
แหน่ จ้าสวัสดีจ้าพาพี่น้องมาเก็บเห็ดได้มื้อนี้เห็นแล้วมื้อนี้ นี
ใส่
่ เห็ดเขาก็เกิดทางบ่เกิดหลาย
ครับสวัสดีครับ ว้าว
น้องว่าดอกใหญ่บ่
ใส่แม่อยู่ใส่แน่นี่
นั่นนี่ละ
เก็บไปตองออกตรงนี้ โอ้พี่นี่ดิแม่นี่แม่นบ่ นี่แม่นบ่ ไปนี่นี่
ฝนบ่ตกเนาะมันน่ะเกิด
มาเลยเด้อครับ ดีเกียร์ อันเด้อ ว้าวสอง
โอ้สองอันนี้ เออ จะไปป่นสู่พี่น้องกินละมื้อนี้ เนาะ
เอาเลยเอาเลยจูบไงอยู่
สอง ดีแกง
บ้านออกทั่วไปเนาะแม่
บ่
เพิ่งออก
อีนี่ก็เกิด ก็เกิด
นี่อีกอยู่บ่มองเห็นไว้นะ
บ่ บ่ นี่ยก ดอกนี้เหี่ยวเลย
พอดีปนคอไปปนนี่เลย ดอกไม้กันขี้กือเลยนะ
มันกินซะมันคือกินนุ่มมากตัวนี้
อุ้ยเดี๋ยวแม่ดอกหน่อย
ไหน
นั่นนะ แต่ใครเกิดเป็นงูเป็นงูสี ไม่ตาครับ
แต่ว่าเกิดหลายว่าได้จะได้ปน
ไอ้เพิ่นหมานครับงานนี้ได้เฮ็ดยังไง
เอ้ยเห็ดปวกครับ
อืม
เลียนใส่ได้ไหม <laughs> นี่ได้เห็ดปวกสองดอกดอกใหญ่ไหม
อืม
ถ้าเป็นหมูนี่จัก10 ดอกนี่เต็มกระตายเลยครับนี่ เสร็จแล้วแม่นมีบ่ ดมมาครับ <laughs> หอมเลย เอกลักษณ์อีหลีไหม
มันมีกลิ่นอยู่ได้
แม่นกินเห็ดปวกอะเอกลักษณ์อีหลี
อืม
ไป
ไปครับหาต่อครับ
หาอีกครับมาตามมาเบิ่ง เอกลักษณ์เห็ดปวกครับ เห็นเห็ดแล้วครับ แต่นี่เห็ดขาวดินครับ เราสิว่าแต่ว่าดอกงามเด้ สิบ่เอาครับ ปลูกไว้เป็นเสื้อเนาะ เป็นเสื้อต่อไปครับ อันนี้เห็ดขาวดินเอาแต่เห็ดตะไคร้ครับมื้อนี้
อืม อืมเพราะว่ามัน
เลือกได้เลยครับ
อืม
<laughs> เพราะว่า คลิปมื้อนี้คือตั้งใจว่าสิเอาเห็ดตะไคร้นี่ไปซุปครับไปซุปกิน อันนี้มันซุปใส่เห็ดตะไคร้บ่ได้ครับ
ครับ
ก็เลยเลือกได้ครับ <laughs> ก็เลยเอา
ไป
ปกไว้ก่อนหาเห็ดตะไคร้ครับ
ครับผม ไป
ได้อีกแล้วครับแพ้หนึ่งครับ <laughs> แฟนตัวครับ
ขึ้นมามื้อนี้ก็ถึงอีกแล้ว
มือนั่นเอาขางสองขางนี่เฮ้ยเอาไปหาอีกครับ
เตรียมตอดครับ <laughs> เป็นได้ ได้บ่ครับงานมื้อนี้
ได้ดีแล้วอย่างดีแล้วนี่ กำลังเบิ่งครับตอนเก็บเห็ดปวก ได้เพิ่มไหมได้เพิ่ม หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าดอกครับแต่ดอกงามนี่มันงามมัน ขึ้นมามันค่าก้อนหินซื่อครับมันก็เลยเป็นเปียๆจังซี่กับดอกดอกนี่ก็ได้ไหมดอกนี้ เห็ดปวกดอกได้ไหมครับเห็ดปวกใหญ่เกิดครับ เกินคุ้มไหมเนี่ย บ่คาดว่าจะได้เห็ดปวกครับมาเบิ่งเห็ดตะไคร้ซื่อครับ เกินคาดอยู่
เอาครับ
เช็คงานก่อนครับ
หนึ่งสอง
นี่ อีกสองดอกงามๆครับ เอา
ได้อยู่บ่ นี่อีกสองดอก ได้บ่
ได้
สีแดงใส่ได้
กำลังอ่อนอยู่ กับ เอาไปซิมเบิ่ง <laughs> ผู้ใดเก็บดอกซ้ำใดก็กินดอกซ้ำนั้นครับ มา เดี๋ยวสิหาอีกจักข้าวครับแล้วก็สิพาไปป่นเห็ดตะไคร้กิน เอาใบตองเอาหยังไปห้องให้ดีครับแล้วก็เก็บอันดอกกระเจียวพร้อมไปกินกับครับ มา เมื่อครับ
ครับผมกลับมาเถียงแล้วครับ
ไอ้หมอลำคนนี้
ให้เพิ่นเตรียม
กำลัง
เตรียมของไว้ถ่ายคลิปเห็ด อิหยังก่อนชุบเห็ด ครับผม
ป่นเห็ดตะไคร้ซุปเห็ดตะไคร้ซุปเห็ดตะไคร้
ซุปเห็ดตะไคร้ แต่ว่ามีเห็ดปวกมานำ
<laughs> อันนี้ ถือว่าเป็นของแถมครับแถมแบบอันนี้เลย
ครับ
ดีใจครับได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็ดีใจ
คือได้บักอันนี้ไง
อันพญานาคเอามาครับ
แม่นครับ
งามครับแม่
เห็ดก็งามๆเลยครับ
ถ้าแม่นอัน ไปหามื้อนี้ตั้งใจว่าได้เห็ดตะไคร้ก็สิ ได้ซ้ำนี่ไหมครับก็สิ ก็หลายเติบพอซุปเลยครับ แต่ว่านี่ได้เห็ดปวกเพิ่มถือว่า โชคดีไปอีกอย่างครับ
ก็พอได้กินเที่ยงนะครับผม
แม่นเอามาแกงได้ ซุปใส่กันเลยบ่อยากบ่
อย่าว่า
แต่บ่เคยซุป <laughs> เอาเมื่อล้างเข้าตู้เย็นไว้ครับ
เอา
ซุปแต่เห็ดตะไคร้นี่ก็พอแห้งแล้วกินกับบ่เบิดพี่บักหลายนี่
นะครับรอ
ขายตลาดได้200เอ้ย100พู้นนี่ อันนี้ก็100เอาเห็ดตะไคร้นี่สมมุติว่ามะกอกนี่200เห็ดปวกก็100ทางเห็ดเตียดไป <laughs>
ตกใจด้วย
โอ้เป็น แตนตอดเท่าไหร่มื้อนี้แตนตอดหนึ่งสอง <laughs> หนึ่งโตสอง
แขนตัวหนึง
สาม ตอด ตอดขาสอง
ผมก็ได้อยู่ครับเมียหนึ่ง
ตอดขาสองขาตอดแขนข้างหนึ่ง มื้อวานนี่ตอดแขนไปฟาดบาทเดียวสามครับ
ครับผม ไปครับเดี๋ยวไปเตรียม
เตรียมของครับ
ของไทยให้เพื่อนก่อนครับบัดนี้
มีหลายเติบครับ
แก้ไว้นี่แกงไหนครับ
เอานี่เทียนเขายังกลับ
ดอกเอาดอกบ่
บ่กลับเลี้ยงเขากลับเลี้ยง
อ๋อ แกแค่นี้เลย
แกซื้อหุ่นแล้วลงปอง
อ๋อ
แกสิได้จังไปสาธิต
ว่าเพิ่นสิว่าหายเด้
เป็นหยัง
ครั้งแรกไอ้นี่ โอ้ครั้งสองแล้วพวกนั้นก็แกะอยู่ มันก็เออสีแดงแห้งกินแห้งกว่า
มันต้องสี
แม่นบ่ แม่นบ่
มันต้องสี
สีแดงแห้งกว่า กินโคตรแห้งเลย กินบ่เป็นแล้ว พวกนั้นว่าใบอัน
ลืม
โหระพามันอันนี้
เห็ดปวกต้องสีกซะก่อน
โอ้ พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวอันต้มน้ำปลาแดกไว้ก่อน
ตอนนี้ ต้มน้ำเห็ดปวกไว้ครับ
ต้มน้ำเห็ดปวกเห็ดตะไคร้ พร้อมสิปิ้งครับ ก่อนนะครับ เห็ดตะไคร้ที่ปิ้งไว้เอาลงตำก่อนครับ
ตำเฮียงได้ดิค้านรู้นี่ผมตกเลยนี่
เออนี่ละนี่ละนี่ละ
อิหยังคืออย่างน้ำจอกได้นั่นนี่ครับ ไอ้เพิ่น
ได้แล้วครับ
ตำเรียบร้อยครับผม ชิมโชว์กันนะ
ครับ
เสียบบ่
แซ่บครับ บ่แซ่บเราเฮ็ดเองนะ <laughs> แต่ว่าแซ่บอีหลีครับเป็นบ่ต้องปรุงหลายใส่ชูรสน้ำปลาปลาแดกส่ำนี้ครับ
เหงื่อย้อยปกๆอยู่ครับเบิ่งเบื้องหลัง
มันเอาเลยครับ
บ่มีไผได้เห็นดอกครับ เหงื่อย้อย
โอกาสหน่อยเด้อครับ
แม่นครับเพิ่นต้องปะแป้งแต่งหน้าก่อนจึงสิออกกล้องได้นะครับ
เป็นชิมซื่อครับ มาตั้งกล้องกินบัดนี้ แซ่บอีหลี แซ่บ กดถ่ายแล้วบ่ มั่นใจ
นี่ละ
<laughs> เอาคือว่ามั่นใจเลย
กดเดียวนะ กดแล้ว
มา
เดี๋ยวเนาะ แต่กล้องที่เราไว้นี่ไง
มาแม่ตากล้อง
เดี๋ยวไปพอทำให้เรา บ่ต้องเอื้อนก็ได้เนาะ ยังมานั่งกินด้วย
มานั่งเลยสวัสดีเด้อ มาตากล้อง อันนี้ แนะนำตากล้องครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่อว่าหยังครับ
ชื่อก๊อฟครับผม กินข้าวครับ
ตากล้องใหม่ช่องmadamkobครับ เฮ็ดช่องพร้อมเลยเนี่ยครับ ชื่อช่องว่าอะไรครับ
ชื่อช่องว่าบักก๊อบก๊อบด้วยครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม
สิมาถ่ายนำตลอดเลยมั้ง รับจ็อบ
แม่นครับ
ว่างก็มาบ่
ว่างก็มาถ่ายซอยอ้ายเพิ่นครับ
พอดีมีหมู่ครับ มาไสนี่
แมงวัน
ตอนแรกคือบ่มี
อู้แซ่บเลย
แซ่บบ่
แม่นครับ ครั้งแรกเลยครับกินเห็ด
ซุปเห็ดครับ ชิมเบิ่งกับดอกกระเจียวเข้ากันนี่ พามาเรียนรู้ธรรมชาติพร้อมครับ แซ่บอยู่ เป็นน้ำมันหอมมันหวานมั้ยหวานเห็ดปวก
ครับ
ชิมตอนนี้บ่
แม่
อืมอืม
คำใหญ่ก็อยากอาย <laughs>
เฮ็ดหลายคลิปแล้วบ่นี่ในช่อง
เนาะก็หลายอยู่ครับไทยเด่นเนาะแต่เก่า
ซุมื้อนี้เบื้องหลังครับ
ไทยแบบ เนี่ยครับ
ใช้เบื้องหลังไปเบิ่งช่องกอบๆเลยครับ
ครับ
กว่าสิได้เฮ็ดมานี่ หลายช็อตอยู่เลยครับ
กว่าสิได้คลิปเนาะ
แม่นๆ ยากเติบอยู่ครับกว่าสิได้ จั่งซี้ล่ะครับอุปสรรคก็แมงวันแหน่จั่งซี้แหน่ครับ ไล่แมงวันนี่โดนเติบเลยครับกว่าสิได้กิน พริก
ครับ
เมื่อยบ่ล่ะครับไปเก็บเห็ดนำกันมื้อนี้
ทำไร
<laughs> กินหมดบ่ ไป ขอบคุณหลายๆครับที่อยู่นำกันครับ ก็ ช่วยสนับสนุนกันเด้อครับขอบคุณหลายๆที่ยังบ่ลืมกันครับ สิได้พ้อกันดู๋อยู่ดอกบัดนี้เพราะว่า เห็ดเริ่มเกิดแล้วผมก็สิขยันมา พอดีมีน้องมาช่วยก็สิ มีหมู่มาก็ขยันมากกว่าเก่าเลยครับ ได้เบิ่งเรื่อยๆแน่นอนครับบ่หนีปลาแน่นอนครับบัดนี้ <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆครับจั่งพ้อกันใหม่มื้อหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ
บ่หนีครับบ่หนีบ่หนีอีหลี สัญญาเลยครับบ่หนีแน่นอน
เอาเลยไป
บอก
ได้บ่ให้บ่ ได้หันบ่ ฮึเอียงบ่ หลังคาทางหลังมันเอียง คนบ่เอียงดอก ได้บ่ มอยเด้
แต่แมงวันโอ้ตะกี้มันก็บ่มาแมงวันแหม
เสียบอีกว่ะเสียบอีหลีเด้
ถ้าบ่มีแมงวันนี่โอ้
เนี่ยทางเดียว
perfect เลย ตัดออกตัดตอนไล่แมงวันออกบ่
ผมไล่บ่ ปกติบ่ต้องไล่แม่นบ่
ครับบ่อ้ายแม่ไล่แมงวันดู ถ้าบ่ไล่ออกมันก็จั่งซี้แหล้วเนาะ มันดู ตัดไว้ตัด
มันก็ธรรมชาติเด้
ได้อยู่เด้อ ธรรมชาติลงโทษตี ตัวได้แฮงว่ะ
นี่บ่
ได้
กินของกินตอนใหญ่ๆเพิ่นว่า กินคำใหญ่ก็อยากอายเนาะ
ได้